สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Relax Art Diary นะครับ ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเรียกว่าไงดียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ UNBOX ในกล่องมีอะไร ก็เช่นเคยนะครับกับรายการ UNBOX และเป็นรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่าน เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านไปพบกับของเล่นต่างๆ มากมายที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นของเล่นแบบไหนเราก็จะมาแกะกล่องกันให้ดูแล้วก็รีวิวไปด้วยนะครับว่าในกล่องนั้นมีอะไรอยู่บ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยกับการรีวิวก็ตามชื่อคลิปนะครับว่าเป็นการ์ดเกมก็คือการ์ดไฟท์ vanguard ภาษาไทยนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาสนับสนุน ใครที่ต้องการ จะเรียกว่าไงดี ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะมาสนับสนุนช่อง งบประหยัดช่องนี้นะครับ ก็สามารถมาสนับสนุนหรือมา support ผมได้ อาจไม่ต้องทำอะไรมากครับ ก็แค่ support ผมได้โดยการ support ผมได้โดยการไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคกับช่องงบประหยัดช่องนี้นะครับ โอเค ก็เราจะมาแกะกล่องนี้กัน ซึ่งก็คือเป็นกล่องที่ผมสั่งมาใน Shopee ก็มีอะไรก็มาดูกันดีกว่าว่าผมสั่งอะไรมานะครับ โอเคก็มาเริ่มแกะกันเลย vanguard ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยมันก็ ที่ผมเอามารีวิว มันก็เรียกว่าไงดีล่ะ มันไม่ใช่ของภาคที่เป็นภาค V หรือภาคแบบว่าภาคใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับ มันก็เป็น vanguard ที่ จะเรียกว่าไงดีล่ะ มันเป็นของภาคแรกๆเลยอ่ะ มันเป็นผมก็ซื้อมาเพื่อกะว่าจะเอามาสะสมนะครับ เป็นคอลเลกชัน ซึ่งมันก็เดี๋ยวผมจะเอาทำคลิป ผมก็จะ ทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆแหละ พยายามที่จะเอาคลิปมาลงแบบนี้เรื่อยๆ ทำคลิปแบบนี้มาลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ช่องของผมนั้นมันแบบว่า มัน ยังไงอ่ะ ช่างมันเถอะ คืออ่ะ แกะออกมาหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีการกระแทกอย่างดี แล้วก็ใส่การ์ดมานะครับ มาดูกันดีกว่าว่าการ์ดที่ผมสั่งมามันจะเป็นการ์ดอะไร ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะติดตามช่องงบประหยัดช่องนี้นะครับ ก็สามารถกดได้เลยนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากที่จะพลาดคลิปใหม่ๆ ก็สามารถ เป็นกำลังใจได้นะครับ ก็สามารถมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเค นี่ก็คือหน้าตาของพัสดุที่เขาส่งมาก็ห่ออะไรมานักหนาไม่รู้นะครับ ผิดกับคลิปที่แล้วที่เขาใส่แค่ซองมาก็ได้แล้ว โอเค ก็มาดูกันดีกว่าว่า พัสดุที่ผมสั่งของที่ผมสั่งมาในครั้งนี้จะหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ มีการ packaging มายังไง อันนี้ก็ packaging มาอย่างดีนะ มีการ packaging มา น่าจะเกินพอเลยแหละ แกะก็ลำบาก แล้วเราก็จะมารีวิวให้ดูแล้วเราจะให้กี่คะแนนให้กับ ร้านค้าในร้านนี้นะครับ โอเค โอเค อ่ะ แกะอย่างนี้ โอเค อันนี้คือหน้าตาของการ์ดที่เราสั่งมา เฮ้ย ดูดีนะ จริงๆแล้วผมอยากที่จะสั่งเยอะกว่านี้ แต่ว่า งบมันมีจำกัดนะครับ ก็เลยสั่งมาแค่นี้ โอเค นี่คือหน้าตาของการ์ดไฟท์ vanguard อันนี้ก็จะเป็นชื่อเทพธิดาจันเพนสึคุโยมินะครับ มีอยู่ 4 ใบ แล้วก็เทพีจันซี่ เทพธิดาจันครึ่งดวง สึคุโยมินะครับ แล้วก็เหยี่ยวเทวะอิจิเบียชิ แล้วก็เทพีจันเซียวสึคุโยมิ ก็มีอยู่ทั้งหมด 13 ใบนะครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่า การ์ดใบนี้เราก็ถ้าเกิดใครเล่น vanguard ก็คงจำกันได้ว่าการ์ด อะไรการ์ดอย่างเงี้ยการ์ด สายเนี้ยคือเป็นสายที่มิสกิมันเล่นในภาคแรกๆเลย ซึ่ง แต่ว่าตอนภาคหลังๆมาเนี่ยมิสกิไม่ได้ใช้ clan Oracle ก็ห่างหายไปนานมาก แล้วก็มาใช้ clan Oracle อีกทีในตอนภาค G ที่มาสู้กับ โทกุฮะใช่ไหมที่แบบใช้เนียวเนกต้า ก็ เริ่มจากความสามารถแรกก็คือเหยี่ยวเทพอิจิเวียชิ ก็ความสามารถของใบนี้ก็คือเปิด 5 ใบบนสุดเพื่อหาใบนี้มา ride ทับ แล้วก็เอาการ์ดที่เหลือ จากเปิดดู 5 ใบ ก็คืออีก 4 ใบที่เหลือเอาไว้ใต้กอง แล้วก็สลับ ไม่ใช่สลับอีก 4 ใบที่เหลือเอาไปไว้ใต้กองโดยลำดับไว้ลำดับเท่าไหร่ก็ได้ ต่อมาก็เทพีจันเซี่ยวก็ skill เดียวกับอิจิเบียชินะครับ ซึ่ง ก็ เปิด 5 ใบ แล้วถ้ามีเทพธิดาจันทร์ครึ่งดวงสึคุโยมิก็ ride ทับ แล้วก็เอาการ์ดที่เหลือ 5 ใบ 5 ใบที่เปิดดูอ่ะ การ์ดที่เหลือจะที่เปิดมาที่การ์ดที่เหลือที่เปิดจาก จะเรียกว่าไงดีการ์ดที่เหลือที่เปิด จากการ์ดที่เหลือจากการที่เปิดดู5ใบอ่ะก็คือ4ใบที่เหลือแหละเอาง่ายๆ4ใบที่เหลือก็ไว้ใต้กองโดยลำดับไว้ยังไงก็ได้ ต่อมาก็ skill ของ แล้วก็ skill ของเทพี แล้วก็ skill ของเทพธิดาจันทร์ครึ่งดวงสึคุโยมิก็คือถ้าเกิดว่าใน soul มีจันเซี่ยวกับอิจิเบชิก็จะ soul charge ได้2ใบโอเค ต่อมาก็จะเป็น ใบสุดท้ายก็คือใบนี้ ก็คือเทพีจัน เพนเทพธิดาจันเพนสึคุโยมิก็คือ skill ของใบนี้ก็คือ ลืมไป skill ของเทพธิดาจันทร์ครึ่งดวงก็คือเปิด5ใบแล้วก็หาใบนี้มา ride ทับ แล้วก็เอา4ใบที่เหลือจากที่เปิดดูทั้งหมดไปไว้ใต้กองการ์ดลำดับเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ skill ของเทพีจันเทพแล้วก็ skill ของเทพธิดาจันเพนสึคุโยมิ skill แรกคือ skill ต่อเนื่องก็คือถ้าเกิดว่าใน soul มันขาด ถ้าเกิดใน soul มีการ์ดที่ไม่ครบสายก็คืออิจิเบชิจันเซียวหรือแล้วก็จันครึ่งดวงเนี่ยพลังจะลดลง 2,000 แล้วก็แต่ถ้ามีครบก็คือพลังก็จะเป็น 11,000 ซึ่งก็จะดีมากเพราะว่าถ้าเกิดว่า van เรายืนด้วย 11,000 เนี่ยอีกฝ่ายจะตีเราได้แบบว่า จะเรียกว่าไงดีตีเรา เข้ายากอ่ะ แล้วก็ skill ที่2ของเทพธิดาจันเพนสึคุโยมิก็คือ เมื่อการ์ดใน soul เมื่อมีการ์ดใน soul 6ใบขึ้นไป ก็จะสามารถใช้ counter blast 2ใบแล้วก็ จั่ว2ใบแล้วก็เอาการ์ดอีก1ใบจากบนมือเข้าไปไว้ใน soul ซึ่ง ก็ นี่ก็คือ skill ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับ สายสึคุโยมินะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับเพราะว่าผมแบบ คือจะเรียกว่าไงดีผมแบบว่า คือการ์ดมันไม่หลากหลายไงเพราะว่าการ์ดมันเป็นสายของซึคุโยมิเลยอ่ะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะไป ซื้อหรือตามหาก็สามารถไปหาได้ ในโซจะเรียกว่าไงในแอปอ่ะในแอปขายของอย่างเช่น Shopee หรือไม่ก็ Lazada อะไรพวกเนี้ยมันก็อาจจะยังมีคนขายอยู่บ้างแต่ตอนนี้มันหายากมากสำหรับการ์ดใบเนี้ย ก็ถ้าเป็นการ์ดเก่าๆมันจะเริ่มหายากแล้วในช่วงอย่างนี้ ซึ่ง ก็ จะว่าไงดีล่ะ คือจะบอกว่า การ์ด vanguard เนี่ยคือการ์ดพวกเนี้ยมันก็ ถ้าจะอยากได้แบบการ์ดแบบเก่าแบบของภาคแรกๆเลยอ่ะมันจะมีแบบว่าเป็นการ์ดแล้วเป็นกล่อง มันมีแบบว่าเขาขายเป็นซีดีมาใช่ไหมในเรื่อง vanguard อะไรอย่างเงี้ยการ์ตูน vanguard แล้วเขาก็ ซีดีอนิเมะ vanguard แล้วเขาก็จะมาเขาถ้าซื้อซีดีอนิเมะ vanguard อ่ะมันจะแถมกล่องการ์ดมาให้ก็คือเป็นกล่อง deck เลยอ่ะเป็นชุดพร้อมเล่นซึ่งอันนี้อยู่ในชุด ซีดี10นะครับซึ่งก็คือเป็นของมิสกิใช้เป็นสายซึคุโยมิเป็น Oracle Think Tank แล้วก็ อ่ะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็สามารถ มา support ช่องงบประหยัดช่องนี้ได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับสึคุโยมิ มิสกิชัย